วันนี้พามากินบุฟเฟ่เนื้อย่างและชาบู พร้อมสารพัดอาหารอีกมากมายกันที่ร้านชาบูอ๊อกซ์ร้านใหญ่มากตั้งอยู่ในซอยพัฒนาการ สามสิบ โดยเราเลือกเป็นหมวด เจ็ดเก้าเก้า กินได้ทั้งปิ้งย่างและชาบูค่ะ เริ่มต้นกันที่เนื้อค่ะ มีทั้งเนื้อบริสเกตออสเตรเลียแล้วก็เนื้อวากิว มีทั้งสำหรับกินแบบปิ้งย่างและชาบูนะคะ เนื้อร้านนี้ดีมากแทบไม่ต้องพูดเยอะ
ในส่วนของอาหารที่กินกับชาบู เราก็สามารถไปหยิบที่สายพานได้เลย
ส่วนเนื้อที่กินกับชาบูก็จะมีความหนาที่ต่างกันกับเนื้อย่างกันด้วยหมวดอาหารทะเล
ต่อ
เขาก็มีทั้งหอยเชลล์อบชีสแล้วก็หอยเชลล์อบกระเทียม ในส่วนของกุ้งแม่น้ำสำหรับย่าง เขาก็จะผ่าหลังมาให้แบบนี้ด้วยค่ะ เพื่อความคุ้มเราก็กินไปหลายตัวอยู่นะคะ ต่อไปเป็นหมึกไซส์จัมโบ้ค่ะ ราดซอสหม่าล่าหมึกของเขาเนี่ยทั้งสดทั้งตัวใหญ่ ส่วนซอสหม่าล่าก็รสชาติแปลกใหม่ดีค่ะ ไปต่อกันที่เทมปุระกุ้ง แซลมอนซาชิมิ อันนี้เป็นยำแมงกะพรุนและยำแซลมอนแซ่บส่วนหมวดซูชิมีให้เลือกเยอะมาก แต่เราเลือกมาแค่ สาม อย่างกินไม่ไหวค่ะ ส่วนจานนี้คือแซลมอนอันยองดองสไตล์เกาหลีค่ะ มาถึงเมนูไฮไลท์เลยนะคะ ถ้าเลือกเซตเนี้ยเราก็จะสามารถสั่งเมนูพิเศษได้คนละ สอง อย่าง ซึ่งเราก็จัดหอยนางรมมาอย่างเดียวเลยด้วยกันสองซอสคือซอสซีฟู้ดแต่อีกซอสเราจำชื่อไม่ได้ค่ะ
ที่มี
ปิดท้ายกันที่ขนมค่ะ เลือกได้คนละอย่างนะ ซึ่งเราก็เลือกพานาคอตต้ามะม่วงกับบราวนี่ แต่เขาก็ยังมีขนมชนิดอื่นๆ รวมถึงไอศครีมให้เราหยิบเอาเองค่ะ ทั้งหมดนี้รวมน้ำ refill คือ เจ็ดเก้าเก้า เน็ตไม่บวกเพิ่ม แต่ต้องบอกว่าร้านนี้ไม่มีหมูแล้วก็เป็นฮาลาลเป็นอีกร้านที่เราว่าคุ้มทีเดียวเลย อยากให้ทุกคนมาลองค่ะ